กลับมาสู่ปัจจุบันกันจ้า ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปในตัวเมืองนะคะ จะไปร้านเอ่อเอ่อขายของนำเข้าจากประเทศไทย ซึ่งในเมืองเนี่ยเขาจะมีอยู่สองร้านด้วยกัน ร้านหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะเจ้าของจะเป็นคนจีน ส่วนส่วนอีกร้านหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นคนเวียดนาม เดี๋ยวไปลองดูทั้งสองร้านว่าแต่แต่ละร้านร้านไหนที่มีของที่เราอยากได้หรือเปล่า วันนี้เอาจริงเมื่อวานเริ่มรู้สึกเจ็บคอตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้ว แต่ว่าเมื่อวานก็ยังไปทำงานได้อยู่ วันนี้ก็ยังรู้สึกโอเคอยู่ แต่ว่าตื่นเช้ามาจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเหมือนตัวเองเป็นเป็นเป็นไข้รุมๆอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แต่ก็ไม่ได้กินยานะ <coughs> แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกินสุกี้ยากี้จ้า วันนี้ก็เลยว่าจะออกไปซื้อเสบียงมาทำสุกี้กินกัน
Ja, det er mere mennesker.
วันนี้อากาศจะขมุกขมัวอีกแล้วจ้า มีฝนตกลงมาปรอยๆ อากาศก็เย็นปกติอยู่ทุกวันอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า องศา แต่วันนี้ดูท่าทางคนจะเยอะเป็นพิเศษ หรือว่าเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์ล่ะ แต่ที่นี่น่าแปลกนะ วันธรรมดา อย่างวันนี้วันศุกร์ คนเยอะเชียร์ในท้องถนน หรือในเมือง แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่แบบโอ้โห กลายเป็นเมืองร้างไปเลยทันที คือแบบแล้วนี่ก็คือวิธีการจอดรถของเราค่ะ กดไปที่นี้ เสร็จแล้วเราก็หมุนจำนวนประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้แล้วกันนะ โอเค เพราะว่าถ้าเราเสร็จก่อนก็เขาก็คิดตามจริง ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ร้านนะคะ ร้านขวามือป้ายสีขาวที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นร้านที่เป็นร้านจีนนะ แต่ว่าร้านนี้ก็ค่อนข้างมีของที่มาจากไทยเยอะอยู่ คือถ้าเราข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งอ๋อ คนเยอะมาก เอ๊ะ วุ้นเส้น วุ้นเส้นสิบห่อราคา สี่ร้อย บาท <laughs> สุดยอด เมื่อกี้เดินไปซื้อวุ้นเส้นอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านเวียดนามตอนนี้เดี๋ยวจะกลับมาเก็บของที่เล็งไว้เมื่อกี้ ตอนนี้เราก็เสร็จจากร้านไทยอีกร้านนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายด้านในมาให้ดูมากนักนะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะแล้วก็ เขามีกล้องวงจรปิดด้วย ซึ่งเราก็ไม่ไม่ได้สังเกตว่าเขาอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่า ก็เลยแอบแอบถ่ายมาได้นิดหน่อย แต่เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอีก ซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งที่เขานำเข้าของจากไทยมาขายด้วย ก็เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ